วันนี้จะมาแนะนำนะครับมุ้งลวดรุ่นใหม่นะครับ Majestec รุ่น Perf Series นะครับเพราะว่ามีการสอบถามกันเข้ามามาก อันนี้จะมีตัวอย่างให้เห็นของจริงเนี่ยครับ ให้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ให้เห็นตัวตาข่าย นิรภัยของตัว Majestec รุ่น Perf Series นะครับ เห็นไหมฮะ ก็วัสดุอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเอาแผ่นอลูมิเนียมนะมาปั๊มให้เป็นตัวมุ้งลวดนะครับ ซึ่งก็จะทนต่อการกรีดทุบกระแทก แล้วก็งัดแงะตามมาตรฐานนิรภัยของประเทศออสเตรเลียเหมือนกับตัว Majestec มุ้งลวดที่เป็นรุ่นสแตนเลสนะครับ แต่ว่าข้อดีคือราคาของตัว Perf Series เนี่ยจะมีราคาที่ย่อมเยากว่า คือถ้าเปรียบเทียบกับตัว Majestec ที่เป็นมุ้งลวดสแตนเลสเนี่ยจะถูกกว่าประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเริ่มต้นแค่ตารางเมตรละ เก้าพัน บาทนะครับ ส่วนข้อจำกัดที่มันแตกต่างก็คือความบางของเฟรมเนี่ยก็จะมีความบางกว่ารุ่น Majestec มุ้งลวดสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับก็อาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงเท่ากับตัวมุ้งลวดนิรภัยรุ่น ศูนย์จุดเก้า นะครับ แต่ถามว่ามันเหมาะกับอะไร อย่างแรกเลยครับ เหมาะกับบ้านที่อยู่บริเวณชั้นสอง หรือชั้นสาม ที่ยากต่อการถูกปีน แล้วต้องการใช้มุ้งลวดที่มีความคงทนกว่ามุ้งลวดทั่วๆไปนะครับ หรือคอนโดนะครับที่ต้องการที่จะ ติดตั้งมุ้งลวดที่ทนต่อ แรงลมเยอะๆนะครับ เป็นต้นนะครับ หรือว่าจริงๆก็เหมาะกับทุกๆหลังนะครับ แต่ว่าจริงๆตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมุ้งลวดนิรภัย มุ้งเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่มีราคาที่ถูกกว่าตัว Majestec รุ่น ศูนย์จุดเก้า มิลนะครับ ซึ่งตรงนี้อยากให้ลองแวะเข้ามาชมของจริงได้นะครับ เราจะมีบานตัวอย่างให้เห็นที่โชว์รูมของเรา หรือว่าสอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมได้ใน inbox นะครับ อย่างที่เรียนครับตัว Majestec รุ่นนี้เราพัฒนาขึ้นสำหรับบ้านที่อย่างที่บอกครับว่าไม่อยากได้เหล็กดัดไว้ในบ้าน แล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เหล็กดัดนะครับ ส่วนการรับประกันนะครับ ตัวนี้จะรับประกันสีกรอบบานและสีตะข่าย เจ็ด ปี แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจจริงๆก็สามารถ inbox เข้ามาหรือว่าสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ เรามีทีมงานพร้อมเช็คข้อมูลและให้คำตอบกับลูกค้า ส่วนการผลิตของบานรุ่นนี้อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จะผลิตได้เป็นบานเลื่อนทุกประเภท ประตูบานเปิดเดี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นบาน fix นะครับ ส่วนบานที่เหลือเนี่ยยังอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับ